เราสามารถงอแบบนี้นะคะ เป็นสปริงออกกำลังกายนะคะ ของนำเนี่ยระดับที่ 30 กิโลกรัมค่ะ 30 กิโลหมายความว่าแรงกดที่ 30 กิโลนะคะ แล้วเวลาที่ เราเอาเขามาใช้ในการออกกำลังกายเนี่ยง่ายมากสะดวกมาก เราสามารถพกไปที่ไหนก็ได้ อย่างเช่นนำไปเที่ยวบ่อยๆ หรือว่าไปอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าอยู่ในรถเนี่ยนำก็พกเขาติดรถเอาไว้ค่ะ แล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆแทบจะตลอดเวลา เช่น รถนำเวลาไปเติมน้ำมันหรือเติมแก๊สก็แล้วแต่ เราก็มีเวลาอยู่ตรงนั้นกับรถใช่ไหมคะ แทนที่เราจะเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่น แล้วก็เอามาออกกำลังกาย เช่น แล้วนำจะมีวิธีแนะนำให้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบคว่ำมือ คว่ำมือสองด้าน คว่ำมือแล้วก็กดเขาลงแบบนี้นะคะ เราจะทำประมาณ 10 ครั้งหรือ 15 ครั้งตามที่เราไหว นำก็ไม่ได้ไหวที่จำนวนครั้งเท่ากันทุกครั้ง บางทีตื่นมาตอนเช้านำไหวที่ 12 ครั้ง นำไหวที่ 10 ครั้ง หรือนำไหวที่ 15 ครั้ง นำก็ทำแค่นั้นนะคะ เมื่อกี้จะเป็นแบบคว่ำมือ ต่อไปจะเป็นแบบหงายมือ ถ้าหงายมือนำก็จะจับแบบนี้นะคะ หงายมือคือหมายเมื่อเทียบกับตัวนำเองแล้ว มันจะเป็นรูปแบบนี้หงาย แล้วมันก็จะยืดแขนขึ้นไปก่อน การยืดแขนคือการสำหรับนำคือการเปิดการทำงานให้ต่อมน้ำเหลืองของเราทำงานค่ะ ต่อมน้ำเหลืองทำงาน หมายถึงว่าเม็ดเลือดขาวที่อยู่ตรงนั้น เม็ดเลือดขาวที่อาศัยอยู่บริเวณต่อมน้ำเหลืองในส่วนต่างๆ ตามข้อพับขาหนีบต่างๆเนี่ยเขาก็จะออกมาทำงานด้วย เม็ดเลือดขาวทำงาน หมายถึงว่าเขาออกมาจับกินเชื้อโรคต่างๆ นี่คือเรื่องที่ดีเห็นไหมคะนำยืดแบบนี้นำต้องการให้เขาทำงานด้วย แล้วก็กล้ามเนื้อแขนนำก็ได้ด้วยนะคะ แขนรูปแบบจะเป็นการจับแบบนี้ แล้วกดลงทางด้านหลัง สังเกตว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะได้ในหลายๆส่วนนะคะ อันนี้คือกล้ามเนื้อจะได้ในรูปแบบเปิดในรูปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคว่ำกล้ามเนื้อก็จะได้มาในรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบแขนรูปแบบกล้ามเนื้อที่ได้ก็จะแตกต่างกัน แล้วเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้เอาเขามาออกกำลังกายได้ในหลายๆรูปแบบพกพาไปได้ง่ายมาก นำหาที่ 30 กิโลเนี่ย เพราะนำมองว่าเขาง่ายเขาสะดวกในการทำของนำ เพราะว่านำไม่ได้เป็นคนที่ทำเช้าแล้วหยุดเลยทั้งวัน แต่นำจะเป็นคนที่ออกกำลังกายแบบเนี้ยบ่อยๆนะคะ คราวนี้ความบ่อยนั้นหมายถึงว่านำก็ต้องไม่หนักจนเกินไป ไม่หนักแบบกดไม่ได้เลยหรืออย่างนี้นะคะ บ่อยๆ หมายถึงว่าก็ไม่ต้องเยอะมาก ระดับที่ 30 เนี่ยกำลังดี ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ทำได้บ่อยๆด้วย ทำได้บ่อยคืออาจจะทุก 1 ชั่วโมงหรือทุก 2 ชั่วโมง เรามาออกกำลังกายในรูปแบบนี้ค่ะ เราอย่าออกกำลังกายแบบ วันนำแนะนำเลยนะคะ วันละครั้งแล้วพอ เหมือนโยคะ วันละชั่วโมงแล้วพออะไรแบบเนี้ย มันอาจจะใช่สำหรับท่าหนักๆ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้บ่อยๆอ่ะ อย่างเช่น downward facing dog หรือท่า tree pose หรือ ท่าสามเหลี่ยมตรีโกณอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้แบบไม่ต้องมีอะไรก็สามารถยืนแล้วทำท่าสามเหลี่ยมตรีโกณได้อย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะไม่ต้องมีอะไรก็สามารถ ถือเขาแล้วก็กดแบบเนี้ยได้สัก5หรือ10ทีก็ได้ซึ่งเราสามารถที่จะทำเช้าทำกลางวันหรือทำเย็นหรืออาจจะทำตอนบ่ายทำตอนก่อนนอนก็ได้ตามที่เราไหวดูในลักษณะที่เราไหวเหมือนโยคะเอามาใส่ กับชีวิตประจำวันในลักษณะที่เราไหวหมายถึงว่าเช่นเช้าฉันก็ฝึกไปแล้ว1ชั่วโมง ตอนเที่ยงฉันก็อาจจะมาทำแค่ตรีโกณหรือ downward facing dog เอาแค่2ท่าท่าละ1นาทีก็พอแล้วอะไรเงี้ยหรือตอนช่วงบ่ายๆเย็นก็ ท่าต้นไม้ ท่าพับตัวลงมาท่ายืดแขนเหยียดยืดขึ้นไปแล้วพับลงมาทั้งตัวอะไรแบบนี้นะคะเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตแบบนี้ร่างกายเขาจะได้เห็นว่าเราสามารถ มีอะไรให้ร่างกายทำเนี่ยบ่อยๆเช้ากลางวันบ่ายเย็นก่อนนอนทำได้บ่อยๆไม่ใช่ว่าทีเดียวแล้วจบแล้วเหนื่อยเอาจนพอนำจะพยายามไม่แนะนำให้ น้อง private ของนำคนที่ฝึกโยคะกับนำฝึกแบบนั้นนะคะเพราะมันเหนื่อยมันหนักสำหรับนำไม่ชอบความเหนื่อยความหนักอะไรมากแต่ชอบความที่เราสามารถทำซ้ำได้บ่อยๆกับร่างกายเราโดยที่ไม่เยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะนำมองว่าร่างกายของเราจะแข็งแรงในระยะยาวแล้วเราจะไม่เบื่อเพราะว่าความไม่เบื่อเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นหลักๆเลยของการที่เราจะออกกำลังกายได้ทุกวันสามารถทำอะไรก็ตามได้ต่อเนื่องในทุกๆวันใช้ความไม่เบื่อเอานะคะอย่างอันเนี้ยพกพาไปง่ายมากหาที่เล่นหาที่ฝึกที่ไหนก็ได้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการนำเอาเจ้าเนี่ยค่ะไปให้น้อง private ของนำฝึกเป็นประจำเลยนะคะฝึกใช้สร้างกล้ามสร้างกำลังแขนกำลังแขนแล้วก็สร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้ออกในส่วนต่างๆลองดูค่ะลองหามาฝึกหามาเล่นดูแบบนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายที่หาได้ง่ายๆแล้วเราก็สามารถทำได้ตลอดเวลาแทบทุกวันแทบทุกครั้งแทบทุกเวลาและแทบในทุกๆที่เราสามารถพกพาไปได้ด้วยนะคะลองออกกำลังกายแบบนี้ค่ะทำอะไรก็ได้ที่เราจะสามารถทำได้บ่อยๆทำแบบไม่เบื่อทำแบบสนุกสนานไปเรื่อยๆกับเขานะคะแล้วเจ้าเนี่ยเขาก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ